สบายดีพี่น้องสบายดียังสาวตามตามเอ้ยไม่นี่ไม่นี่เอาไมเอาไหม่นั่งโล่งกอนไิ่นใสจะมาจะไท้องบดายห้องื่อคืนนี้จะเบาเล่าวนหรือเบาไทยปกติไหมเบาเล้าไท่ โอ้มาเล่ากับเบาเล่าบรอเล่ยที่ไหนคุเล่าเบารวยว่าเผาไปไปนั่งกับนิวงกันไหนไปอาสิไทยิปบขานิ่สบายดีปะลูกมั้งเจ้าย่ไทยเจ้าเบาเบาเล่ารู้เปลาไทยย่ไทยหรือเปล่าโอ้ก็บเบาไทยแต่ว่าเราบาไทยหาฟังแน่บเกาไทยไปเหยียบเบาอีสซังเน่สวัสดีครับคุณครูบนด้วออีสต์สวัสดีครับคุณ คุณครอบอกก็เลยนำตาลก็บอก,บอกไทยวะอ,อ,อน้องสเต็มมาแต่ไทยน้องพี่น้องร้านเนาะร้านชายมาแต่ไทยมากเมาื่อคืนนี่น้องพี่น้องมาก,กับพีสส่สกอยพี่ตาพี่นอนษน้องเอลืเอยน,น้เออมาไทยล่าอะไรวะละ่ะจะล่าอะไรหมอ่าอะได้ไดจาจั๊กมือนี่ล่ามืาสามมือเอ<า>อ,อ,อว้าท้เอื้อยสวัสดีพี่น้องนะเอื้อยสวัสดีป้าลุง จะจักจิบนี่มาไผ่นี่ไพ่ะไผ่สแตมบ่โดยดิ่ะกอดกันกอดกันนบ่ข้าไอ้นะบ่กอดไอ้นะกอดไอ้นะไอ้ไม่อยากกอดนองมอมอไม่กอดนองเพื่อนบ่เคยกอดเนาะเคยแต่มัน่เคอเด็กไทยเพื่อนเป็นบบาเด็กทำนี่กากันด้วยปากกาก่อน ไม่น้ามาให้เข้ามาให้อีแม่เอี่บอกเขาบอกไปกินไปเจ๊เบื้งให้เป็นไรเห็นป่ะเกย์ก้ามาาน้องพี่น้องสวายดีมาเบิ้งแม่มาเรื่อยมาจังไรนี่ก็เออก็ได้ยากเออเงืองนะว่าอันนี้นับแน่ในเงี้ยนเบื้องพ่อเบ้สาวอีพี่น้องคนส่วนคนที่ว่าเอาวอบีไปขอดบุกยุทธทยอ๋อด้วยจังไร มาอาบีไปขอดูกุ่่นแน่ส่วนขึ้นไปมาส่วนบอบีไปขอดูกิ้งไท่ปัญญาจะตีมันอยู่อยอยกับภาษาเได้เวลาอดหายพี่ีแมต่ว่าอยดนี่มี่อารมเย็นแต่ขทัทมะในจิตใจมะในจิตใจก็ับันป่ก็ย่วยี่เม่เทว่าลูบ้าว่าไหวกินขาไว้เป็นจานพอ พ่อแม่ว่าบีมากนะวบมาจะไทยพ่อเพื่อนเมื่อเพื่อนไตบอะเพื่อนไต๋ไปสิชวนจอบอกไปขออยู่ไทยมาหนีเพิ่งวบวาจะสิไปอยากไปวบด้วยจังไหนฮะจังไหนฮะจังไหนเออจังไรยูพีไม่มีคนเบิ่ง พาแม่ไปสุดตอดแล้วไปนอีแม่กับเป็นจะได้แม่ไข้แน่เถอะวะอีแมกัอยากไปวะอีกเดือนก็ด้ไปโมอยากไปแล้วปะมีเอฟซีก็บอกว่าให้พาแม่ไปรักษาอยู่ไทยอันแดียวนกันย บอกว่าไปรักษาอยู่อุบลเอฟซีบอกว่าแบบว่าเอฟซีเขาเขาเจาะข้มแม์นะว่ะพอมีเงินอยู่แต่กับพพ่อแม่ไปรักษาแม่เดาดื้อได้เอฟซีเม่แบบว่าผููเถาน่าดื้อแบบว่าดื้อไม่ก็มบบจะงไายดื้อได้บอกพวพ่อแก็บออยากไปแต่เนาะผู้เถานะเขาแบบว่าเขาห่วงเพือนห่วงยังขนาดจริงจริงให้่อย่าให้ไป แมนไปไทยกไปไปปัวน่ะเราไปปัวอยู่ไทยกับโบเซ้าเรากับโบอยากไปปัวโบเส้านะย่าเอาเน่ยรเพาะปาศาสตปัวโบเซ้ามีเนี่ยเพราทุเราจะ้อยหางเียน่าย่ายนะเพราะว่าเราให้งหุ่นจ้าไปหาแเศนี่เขาจะจะหันได้จะมาเราแห้งหุ่นจ้าแต่เราหางเศก็ไส้ แบบว่าท่านที่แม่เราเปิดใจให้คนอื่นนะเปิดใจให้เราเองเลยคุยคุยแบบว่าเขาเข้าเบาเข้าเบาเลยเข้ากับชีเืมทุกอย่างสังเกตไม่กินสมตามคนเดียวใครกินเบิดสังเกตบอกไม่หมดถ้ากินไปแล้วก็คุยไปกินไปคนเป็นกระมังก็หมดนี่เห็นไหมข้าวเพิร์เลยแบสองมีคนเบาคนยังเนาะบางที ไกับชีฮูซึกวได้รับเบาะไรกะรู้สึกว่าน้ำข้านอีกแบบนั่นเองเอาจนโูก็มั่นจิตใจให้จีด้าแคใ์บบบ๊อบเขาแม่ไปเท่าแม่แข็งแรงก็พาไปบวชปฏิบแบบธรรมเออต้องถามตัวเขาเขาจะไม่เจ้อ่อย่างนั้นไหมตายอยากตายเรไม่มีวล้ ไปทำหมาบ่ไปใช้ก <descon altro> <c oughs> <c oughs> ับเวลนถึงห่วงเหื่อเลยสักหนาเพราะอกว่าเหื่อนจะห่วงกันนห่วงร้านที่มันอยู่ดีเขาไปสิบเงินมันจะมีข้อมันมีข้อแม่ทุกข้อเด่กจะิพว่าลูกหลาน่ะเขามีคนดูแล้วพ่อแม่เขาก็ต้องดูถ้าไม่แม่ไม่อยู่แม่ไปธุระเขาก็ต้องดูได้ไม่มีไม่มีเราเขาก็อยู่ได้เนาะแม่กับ่นีอยู่เรียนก็เขาไปปล่อยไง เขาไม่ปล sort of um, yeah, ่อยเขาไม่วางเหมือนเหมือนแม่เด๋อเนี่ยพอถึงวันหยุดเนี่ยไปแต่เช้าเลยนี่ยังไม่เห็นเลยไปไหนบางทียบจะทาบุญเก่าแล้วเขาก็ไปตลอดนะเขาก็ดักหลานเขาแต่ถ้าเขาถ้านนี้เขาก็ปล่อยอะารพระเขาได้ไปเลยเพื่อนเขาก็ไปคือเขาปล่อยเขาวางนะจะไปต้องไปจะอยากไปอยู่ว่าว่าเบียร์ขั้นขอยไปเพื่อนสิไปน้า อุ้ยไอ้เจเขื่อนพอดีบอกแล้วเรื่องการขอดูนี้ขอดยุทไทยเนี่ยมันดีที่สุดแต่ไอ้บอกเขาเข้าใจมันนะไอ้บอเพราะว่าเป็นโลกับปีใหม่มันก็เหมือนพี่เหมือนน้องไปไหนก็อยากไปด้วยกันแต่แม่เนี่ยมันไม่อยากไปด้วยดอกครับไม่ถึงบอกว่าเออมันเป็นเหมือนพี่พี่ก็ไม่ใช่พี่แบบเนิทมันก็เหมือนพี่ปีใหม่นะมันสนิทมันก็ไม่อยากไปกับเรา ของแม่บุณีแม่ไม่ได้ยั้งแต่มันก็ไม่ใช่เลยคือมันก็รู้ว่าแม่แต่ไม่คิดว่าเป็นแม่มัรู้มันถ่ายคลิปดิมันพูดว่างไงเอิร์ดไนโอนะ้ากว้มาค่ะก็เลยอุดทั้งคนเดียวได้เอิร์ดแม่อยู่บ่บ่สเอิร์ดเอิรอิรเอื้อยแล้วม่ได้เอิร์แม่ไหมแม่แม่หรือแทนข้ออื่นนะแม่ว่าพอแม่มาสวดไปขอดูอยู่ไทยเนาะพี่เนาะ แย่ทองเถอะเออเกยเดเอเออเอเก่เาะเหือนเืยเาะไมให้พี่ากินด้นั่นแดเมนดในเนั่นแหละแดมีเบ็ดกาแฟทองจักเดือนอจักเดือนเกาเดือนต้นนนแกของเดือนืออบย่า่ายยอ่นันนองไปยนีกัมกันหน้าออกแต่วันนี้ ขนออกยู่ไทยค่ะมันดีแบบหมอแพทย์พินเบิงดีแล้วก็ออกมาหนึ่งบริยุกมขนอยู่ไทยเนาะแล้วก็กินอาหารกินอาหารได้ดานะได้เข้ากัเขากัองยเขากับให้กินเลยบทั่วเงี้เขากับพาใหกินเลยเห็นเขาาเขาับระโกัไปกพันเลยนอยีหกันมีครมาอยู่ทเหก็เพื่องเห็นมาเป็นหก มีอยู่ในวัดสปอร์ตสเปใจังไดจุดหมวกไวุ้ดหมกไว้ไม่นอนไปอยากไปอดยูพุ่นแ่แกจังมากใคงใที่ไปยูเป็นเพื่อนเยวจะน้ำท่านบยน้ข่อยมันบมติดอย่เดี๋ยวมันบ่อยากยูอย่ี๋ยวอไแล้วไปซื้อจ้ะแต่ไปยูน้ำ ได้จ <laughs> <đ em fundamentals dragging> ้อยบ่บ่ดุนก็จ้อยนี่ค่อยสิไปๆมาๆหาคือกันแหละอั่นสิไปเฮือนอได้ป้าสิเอาเงินมาได้ใเด้ได้ละข็งๆแล้วเนาะองถ่ายคลิปไปนําหาเงินไปนําสิบ่ได้บ่คลิปบาท2บาทก็พอได้เงินก็อดกเนาะอือนะฮะเฮ็ดยังหมหมก็่อกับแม่นหมันสิเฮิงเนาะสร้างเฮาก็กแหพ่อกับแม่จะได้คืออีก เคื่อบวชจากโยค่ะกับไปโยกไอ้ใจคนไอ้ตอนมาดจายไปโยคนเดียวไปเป็นเดียร์มันคอยกับไปโยขน้ำเฮ็ดนานันเห็นอานันเลสซักวันนานันนานันเนี่ยเนี่ยวานา่ะเหมือนเนาะเดินหดมือขอดแล้วจะไปโรงพยาบาลเองยังเองก็ไปขอดได้เลยนะขอดเองย่โรงพยาบาโยหบอมันผ่าอยู่อีกคนผ่าก็่าแต่ว่าเฮาอยู่เพื่อนปกติเฮ็ดเดียร์เฮ็ดน้าปกติเจ็บท้องชื่อว่าเจ็บท้องไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลขึ้นง่ายถ้าหนาะทางทางฝั่งไทยเนาะการขอดดุ บ้านเฮานน่เนาะเจ๊ท่องแล้วก็จังไปนะเจ๊แบบพอเห็นเขาไปนะเอวันอีหยังค่ะหลายคนค่ะเขาเชออกอยู่นี่เขาเชว่าเจู๊่อเียู่นี่วบ้านเฮาอยากออกเเพื่อนโอ้ไม่ถึงบ้านมันออกเพื่อนบ่ดยแลวจังไปห้องมอจะสีนอบ้านเฮาเนาะเขาองเไปออก้องมอยังนี้ยบ้านเฮาอย่ฟังไทยเพื่อนนัดเนาะมือได้ออกมือได้ออกก็ไปเนาะ พังเบิ kind of kind of mm ้องนะพี่น้องว่าบอบบีพิ่นสิตัดสินใจจังได๋เนาะก็ท่าเบิ้งลุ้นกันว่าเพิ่นสิออกอยู่ไถ่ด้อว่าสิออกกินเหล้าพี่น้องทางนี้ก็นั่งกินข้าวเนาะสบายดีที่หลุนมาพี่น้องสบายดีปลาลูกในที่เคยทานเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่โอ้ยเออเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่สบายดีปลาลูกมั้งสบายดีปลาลูก ปลากอนปากรนบวงปาก่อนสวัสดีปลาลูกต oh no like ้นาของผีตาเนื้อนี่กระปายตนเสรจจานลุกแล้่สมบัติลุกแล้วข้องผีหมากนี้ต้นเราปีดนะ เดี๋ยวทาเบงผีอ okay? right. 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 ัน네นี agen, ้เราก็เด so ็กมาเมื่อกี้เหรอแมนแมนจะบอปีเก็บเสหรอทำไมมัวี่พ่อทำไมเปสีเหลืองม่็นีดก่อนขามันก็สดแต่ีังโมหวานตัวเน้นมันว่ท่านไอแกมันไดนาะดุไอย่มัมข้าเปลือกเลยนะ้องใักหน่อยหนึ่งเนาะพาะอเล่าดไปดีด คีบเก้าหันคิบเก้าหันเดคีบจาจะสิไปไทยหันดไปไปก็ม่ถึนฮสิแปดงยี่ไทยบคิดดีๆคิดก่อนม่แรงคิดวดขึ้นดขึ้นไปว่าอันไปว่าไปไทยสิ้นดนันพุนีไปไปไทยไดเซ็งเงินน่อยได้เด้อ

เพลดีจ้อเพลงดีจะเปิดหมวกนะเปิดหมวกเขาต้องา้ดูดีเขายาบาไปนี่นึเนาะเปิดหมวกเสิ่งนี้กระโปกระปองเขาเปิดหมวกเลยแกะออกาโโอกได้ ผักทิเก็บมาพี่เนาะอันนี้ไปคูดมันมาเดี๋ยวสีเห็ดหวานตัวตนี้จะเชีดยจังไหนพาด์ตปะ่นมันหอยนี่ักกำลังงามพี่เนาะ่้เาสบปนเ็ดะเียมนางี้บบเกนสทัดนบุอืเหมือนกันมันจะมีน้ำมันหอยอยู่ตัวนึงก็ต้องปรุงอะไรเลย มีนะมีเป็นสูตรเตะกับจันขลัดไม่ได้หรอที่จะเตกเป้ม่องพัดพักนี่เขาต้องเห็ดจางๆจังๆเห็ดก็ข่อยเห็ดเค็มมาแบบมันแนวเค็มไปเค็มไปเพราะว่ามันแสบในโตพักอยู่แล้วนะพักมัน่อวันเนาะพักอวเห็ดจินิดแะสองคนน่าบอกขอยจะเินข่อกินเยนอลจ้ะ จจกินเจ้าได้เจ้าค่อยถูกใจเจ้านอกขอจกได้มาสองคนจะปีเพิ่มเ่าวะกินในเบิดเดียนี่นะเมียนเเแบบเอ้ยได้ขวัญเฮ็ดเองกินแคนจี่ยังสิบสหงายตปกี้ทางเรื่องมากเรื่องของกินเดองนี้แค่เน่กินได้นได้ได้นหรือวะโเมนกินง่ายขึ้นกินง่ายขึ้นชิว่าอยู่จักมือกับแกก้อยมาอยู่อาทิตย์าดีไปดีใจ สองวันสองวันสามวันตอนนี้เสร็จยังเกิดฉันว่าอันนั้นงันโทมาดิงไหนมือนนึงจันจะหลวกก่อนจังพัดน้องี่น้องโม่เบื่อหรออากอนี่นิดเานี้ก็นนน น้องใครเลอกินลายค่ะร้านไฟนะเสียงมม่งเพ่อนมาจ้ะข้างใคระมีนุดจัดลูกใหญ่ลูกดีเนาะหัวแน่เออาคุณได้เด็ไปเลยมันเพิ่งซูขาดนอนออกระสิประมาณนี้ได้พี่น้องถ้าเอื่อยน้องมาแต่ไทยกระสีคนดายกระสีแบบบึนบึนเนาะอุ่นพี่น้อง อบอุ่นกลายเป็นอยู่ไปเดินเดินนี่อบเอาอย่ยกไป่วยกมานอกบานยบ้านพี่คนกับีดยได้เเอยองไรนี่ขาดคู่จอยน้องพี่น้องม่ยิงน้อยยังเกยจอนเดียน้องวุุ้ย่าตน้าเมก่เขดเกี่ยวบเนีเดตวอัีพ <clears throat> ี่กับน้องจะผัด เออกรนอกว่ะะเออวังเอ๋ยก็นอ,าาเอ,เอก,นอเ,อกนอเห็ดกินกับพี่น,น่องเลนี่คือเบิร์ดแม่เลยใส่ชันพอดิพูดกินข้าวกลจะเอาไปใส่เหรอแล้วกินข้าวหรอว่เอเอตุ๊กแก่ตุ๊กแกอุ้ตุ๊กแกก็ไม่อยากเลยแล้ว่ากินแล้วก็ จริงจริงแล้วิอ่อยกับขีด่าอีว่าบดเป็นดุไแต่เกาะแต่อิทอ้อยยังดุเขียคิดว่าจังไรซะเพราะว่าเป็นด่างเป็นยังเนาะเพาว่าเอาอันนั้นมาให้เอื้อยเนยทานอีพออแล้วพอค่อยมาเกาเนาะแล้วก็หัววัดหัวหมอยคนเดียวเราไม่ว่าเพื่อนก็ชอบผีเห็นได้คือว่าเออคนเราเป็นน้องบริคิดว่าเป็นดุคือบริคิดพวกปลุกมันคืออย่างแต่หนองมันมันดุเหมืนบริดี่คิดว่าเป็นน้องเยอะอีกนะคิดว่าเป็นดุพอดี เหนว่มเมื่อคลิปอีบอมเบอา์เบาเดาเบาอีกอื่อนงหญ่โอ้เพ่นมันน่าเพยเฉยมาเลยะบางคนคิดไม่ขึอนเพื่อนเออกด้คิดจะครูอ้ออีบอมันก็คิดคี่จะคลองเล้กคิดในใจเห็ไมอยก็มีร้านเลยเนาะว้ายอันนี้อีแม่เจ้าหน้อีแม่ก็ได้เลนพี่แม่มาพอดอดเดียร้านทางด้านคือดุแล้วแบบนี้เป็นดุแค่ไหนต้องใ้ดีดีนะแนไหนดีอ่จะจะ้ีแค่ไหนดีดีไ อีแม่พูดกับซิมีเลนนะพี่น้องของของบอบบี้หันเป็นร้านเนาะแล้วก็ลูกจะออกมากก็เป็นเลนเหลียเหลเดลีย่เลยนอ่ะเลี้ยงมันเลยออีโแม่ได้บอกข้อมสลน่าเลยแล้วอนี้อคอยบอกตรงๆแล้วก็ประกาศเสียงเจะโด เป็นยังเปียนเ็น้อยบนังจูกากเล็กน้อยเบื่อเจ้าเป็นยังหน่อยเลี่ยเก้าเลี่ยนผวเขาไปซยังครเบื่อเบื่อแอวควรจะเป็นตุ้มบาดีคอยไม่ไม่เห็นแบบว่าไม่เห็นเล็กน้อยของในซัเขาดอกตัวว่าคนแบบบ่อยากใบก็ับคือเดียววาเดีว่าตเดียวเี่ยวนะเจบไปใชกระบไดเห็นเดี่ยงเพื่อนผู้นั้นแห้งกันนะเดี่ยงเสีเดี่ยงว่าเป็นเอื่อยโงหมูมันแบบว่ามันหูซึ้งแบบเมื่อยนะเขากืต้อง หูชืเมื่อชืเบื่อายขลขอพันมากเลข่อยเด็กน้อยมาไดเจียในเดี่ยวไพ่ปี่มึงเน่วันเดียวไพ่จังได้จั่จ่าเเอาขอยมาขอยมากกมากแต่บนนอกข้องคบนเทนดอบือมากชื้อๆเท่าเดียวฮะเนี่ยมากเสือข้าวเขา่อยรงคุณมื่อยหลยนบ่อย เขาด่ากูเดี๋ยวสวนใจเปย่ะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหนาเด้อเท้าเบิ้งเดียสุดใจเบิ้งอันนี้เกยน้องเห็ดกินเกโอกับน้องวับบี้เห็ดกินกนบมืักบบายบายเด้อพี่น้องเจอกันไหมคลิปหนา